ครับก่อนที่จะเททองรอระฆังนะฮะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ท่านไปดูครับวัตถุมงคลของครูบาอริยชาตินะฮะซึ่งครูบาอริยชาติก็ได้ รวบรวมเอามวลสารไม่ว่าจะเป็นแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลหรือจะเป็นเครื่องใช้สำริดจะเป็นทองโบราณเงินโบราณนะฮะหรือจะเป็นชนวนต่างๆนะฮะก็ได้นำมาเททองหล่อเป็นชนวนแล้วก็นำมาสร้างเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเจริญพรของครูบาอริยชาตินะฮะมีทั้งเนื้อทองคำลงยาราชาวดีแล้วก็เนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะโลหะแล้วก็เนื้อสำริดนะฮะครับก็เปิดให้ศิษยานุศิษย์ได้บูชาเพื่อนำเงินรายได้นี้มาสร้างระฆังหรือปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกุฏิศาลาเสนาสนะภายในวัดแสงแก้วโพธิญาณให้มีความสวยงามและแข็งแรงนะฮะแล้วก็พร้อมทั้งพระกิ่งนะพระกิ่งระฆังหลวงหรือพระกิ่งอวโรกิเตศวรนะฮะครับมีทั้งเนื้อทองคำมีทั้งเนื้อเงินครับสวยงามมากเลยนะฮะครับโทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะฮะครับก็นี่คือวัตถุมงคลนะฮะซึ่งครูบาอริยชาติ ได้สร้างที่จะมอบให้กับศิษยานุศิษย์ผู้ที่ได้ร่วมกันเททองหล่อระฆังยักษ์ระฆังหลวงนะฮะแล้วก็ ร่วมกันปฏิสังขรณ์ ถาวรวัตถุภายในวัดแสงแก้วโพธิญาณให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะครับเราจะให้ไปดูรูปเหมือนของครูบาศรีวิชัยองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะประดิษฐานอยู่ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะฮะเททองหล่อด้วยเนื้อสำริดนะฮะขณะนี้ก็ได้ประดิษฐานที่วัดแสงแก้วโพธิญาณก็เปิดให้ประชาชนได้บูชาสักการะได้ขอพรนะฮะถือว่าสุดยอดนะฮะครับนี่คือรูปเหมือนของครูบาวิชัยนะฮะครับขณะที่ทางทีมงานได้ไปบันทึกเทปก็เกิดปาฏิหาริย์เกิดพระอาทิตย์ทรงกฎนะฮะเท่าที่เห็นอยู่นะฮะแล้วภายในวัดก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกเยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระอุปคุตองค์ใหญ่ครับเป็นปางชนะมารปรางปราบมารปรางสยบมารในมือก็อยู่ล้วงอยู่ในบาตรในบาตรก็อยู่ดมพรั่งพร้อมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินเงินทอง บ้านที่ดินมากมายนะฮะจากอุปคุตก็มาพระสังกัจจายสังกัจจายก็เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภครับไปได้เลยครับที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนี่ครับนางฝักแม่ตุ้ยนุ้ยอ้วนท้วนสมบูรณ์โบราณเขาบอกว่า ลักษณะอย่างนี้ถ้าใครมีนำใบบูชาพกพาราตนาติดตัวไว้อยู่ที่บ้านอยู่ที่ร้านค้าก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองนะฮะเพราะว่าจะอุดมสมบูรณ์นะฮะจะไม่อดไม่อยากนะฮะจากนั้นก็ไปไหว้เทพทันใจ ไหว้แล้วกลับมารวยทันใจครับท่านที่อยู่ในระหว่างเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานครับไหว้แล้วกลับมาท่านก็จะเริ่มเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานนะฮะครับนี่คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะฮะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปร่วมพิธี เททองหล่อระฆังหลวงระฆังยักษ์ระฆังใหญ่ณมณฑลพิธีที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ ครับนี่ก็ก่อนที่จะเททองหล่อนะฮะครับก็จะมีมวลมหาประชาชนเนี่ยได้นำเอาแผ่นทองที่เขียนชื่อเขียนนามสกุลเอาไปใส่ในเบ้าแล้วก็ทาง ช่างก็จะนำเอาไม้ที่เป็นมงคลมาสุมนะฮะครับนี่ครับก็ถือว่าเป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะณมณฑลพิธีที่วัดแสงแก้วโพธิญาณต้องใช้คนมากมายมหาศาลนะเพราะการเททองหล่อระฆังนี่ครับต้องเททองหล่อแบบครั้งเดียวให้จบไปเลยนะฮะครับประธาน ที่เททองหล่อก็คือพระเทพสิทธินายกเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระสิงห์นะฮะครับนี่ครับพร้อมทั้งครูบาอริยชาติและก็ศิษยานุศิษย์นะฮะครับก็จะมีเหล่านี่ครับพระอาทิตย์ทรงกฎนะฮะครับเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ครับเป็นเรื่องที่ถือว่าเหล่าทวยเทพเทวดาได้รับรู้นะฮะในการสร้างมหากุศลมหามงคลครั้งนี้นะฮะครับนี่ครับก็ณมณฑลพิธีต้องใช้คนมากมายมหาศาลนะฮะแล้วก็ที่ประรำพิธีก็จะมีพระเกจิอาจารย์พระคณาจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะนี่คือหลวงพ่อแขกวัดสุนทรประดิษฐ์อำเภอบางระกำจังหวัดเชียงรายนะฮะท่านกายความเมตตาครับนี่ก็คือหลวงพ่อเมียนวัดเกริ่นกฐินนะฮะอยู่ที่ลพบุรีถือว่าเป็นเทพเจ้าของลพบุรีครับนี่คือพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดเชียงรายนี่สืบสานตำนานตะกรุดพิษสมรนะฮะครับนี่คือเตาที่สุมนะฮะ หล่อน้ำทองนะฮะครับด้วยไม้มงคลนี่ครับนี่คือช่างต้องใช้ช่างเป็นร้อยนะฮะครับที่จะเททองหล่อระฆังเพราะว่าต้องเทต่อเนื่องใช้ถึง14ชั่วโมงครับฝ่ายระฆังนี้จะเสร็จสมบูรณ์นะเป็นระฆังยักษ์ระฆังใหญ่นะฮะเทเสร็จแล้วก็จะนำเอาลูกอันนี้ก็จะเป็น ครับ พระเกจิอาจารย์ดังๆครับครูบาตั้มนะฮะครับก็มีเกจิอาจารย์นี่ก็เป็นหลวงพ่อเกจิอาจารย์ครับทางภาคเหนือนะฮะครับพระปัญญากรกวีนะฮะครับเกจิอาจารย์ต่างๆนะฮะที่ท่าน ให้ความเมตตาต่อวัดแสงแก้วโพธิญาณมานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะครับนี่คือหลวงพ่อวิชัยวัดถ้ำผาจมอยู่ที่แม่สายจังหวัดเชียงรายถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์นะฮะครับก็จะมีเกจิอาจารย์ดังๆนะฮะครูบาต่างๆครับเดินทางมาครับนี่ก็คือครูบาอินตานะฮะก็มีลูกศิษย์ลูกหาทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมากมายมหาศาลนะฮะครับ <coughs> วัดแสงแก้วโพธิญาณ อยู่ที่อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงรายนะฮะครับก็ ทางที่มณฑลพิธีก็เททองหล่อระฆังทางนี้พระเกจิอาจารย์ก็นั่งปกอธิษฐานจิตแล้วก็จะมีมวลมหาประชาชนนะฮะนี่ครับฤาษีเกศแก้วแห่งหนองบัวลำพู <coughs> ท่านก็ให้ความเมตตา มานั่งปกอธิษฐานจิตนะฮะ ครับก็เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับครูบาอ่อนนะฮะครูบาอ่อนนี่ ครับก็ถือว่าเป็นเจ้าวาดวัดสันต้นหวีดที่พะเยามีถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหามากมายมหาศาลนะฮะครับนี่คือพระเทพสิทธินายกเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัดพระสิงห์ครับเททองหล่อเสร็จแล้วก็จะมาปะพรมน้ำพุทธมนต์นะฮะครับนี่ครับพิธีที่ยิ่งใหญ่นะฮะณมณฑลพิธีที่วัดแสงแก้วโพธิญาณครับนี่ก็ถือว่าสุดยอดครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับก็ท่านที่ ยังไม่ได้ไปวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะฮะเสร็จแล้วครูบาริชาติก็จะเป็นประธานดับเทียนชัยดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรนะฮะครับก็ และนี่คือมวลมหาประชาชนนะครับพอหลังจากเสร็จพิธีแล้วทุกคนก็จ้องกันนะฮะครับสายสิญจน์ที่ห้อยอยู่ครับมีความเชื่อว่าเสร็จแล้วก็จะต้องเป็นได้มงคลนะนำไปผูกข้อมือนำเอาไป เรียกว่าเอาไปไว้ที่บ้านเอาไปห้อยไว้ที่รถนะเอาไปคล้องคอเพื่อป้องกันเสนียดจังไรป้องกันลมเพลมพัดป้องกันสิ่งที่ไม่ดีป้องกันเรียกว่าสิ่งที่เป็นอัปมงคลครับก็มีความเชื่อกันแบบนั้นเลยนะฮะแล้วทุกคนก็จะมาเอาน้ำมนต์นะฮะนี่ครับพระเทพสิทธินายกเจ้าคณะจังหวัดเชียงรายวัด พระสิงห์นะฮะครับก็มาปะพรมน้ำพุทธมนต์ให้กับญาติโยมและศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาร่วมในพิธีเททองหล่อระฆังยักษ์ระฆังใหญ่ระฆังหลวงนะฮะณมณฑลพิธีที่วัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายครับก็ถือว่าเป็นงานมหามงคลที่ยิ่งใหญ่นะฮะเนี่ยเกจิอาจารย์ต่างๆครับที่ได้รับอาราธนาแล้วก็ท่านได้เมตตาต่อวัดแสงแก้วโพธิญาณพอเสร็จพิธีก็จะมีญาติโยมนะฮะเดินทางเข้ามาให้ท่านเนี่ยปะพรมน้ำพุทธมนต์แล้วนำมาเป่านำมาเสกนะฮะเกจิอาจารย์แต่ละองค์ก็เป็นพระที่เมตตาเป็นพระเกจิอาจารย์ดังๆของภาคเหนือนะฮะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อแขกวัดสุนทรประดิษฐ์หรือหลวงพ่อเมียนวัดเกินกฐินพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์วัดประดู่นะฮะครูบาอ่อน วัดสันต้นหวีดนะฮะแล้วก็ครูบาอุ่นวัดลงวัวนะฮะแล้วก็ครูบาสิทธิ์วัดปรางต้นเดือนะฮะแล้วก็ครูบามหานามและครูบาตั้มวัดย่าพายนะฮะแล้วก็ครูบาอินตาแล้วก็ครูบาอิ่นแก้วแล้วก็หลวงพ่อวิชัยแล้วก็ครูบาพิรุณวัดชัยมงคลนะฮะแล้วก็ฤาษีเป็ดแก้วแล้วก็พระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะฮะนี่คือพิธีครับที่ยิ่งใหญ่นะฮะครับนี่ครับก็จะมีเกจิอาจารย์เดินทาง มาจากเรียกว่าต่างถิ่นเลยนะฮะครับเดินทางมาจากเหนือก็มีจากใต้สุดก็มีนะฮะครับก็ญาติโยมก็มารอนี่ครับพระอาจารย์มหาสุรศักดิ์วัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะสืบสานตำนานนะครับสร้างตะกรุดพิสมรจากใบรานบางปืนนะฮะครับอยู่วัด ประดู่อำเภออัมพวาครับแล้วก็จะมีญาติโยมนะฮะมีตลกดารานักร้องนะฮะต้องใช้คำว่าเยอะมากๆเลยครับนี่คือครูบาอริยชาติครับก็จะให้ เรียกว่าศิษยานุศิษย์ที่เดินทางมาก็จะให้ท่านนี้เอาพัดนี่เคาะหัวเพื่อความเป็นสิริมงคลครับเสร็จแล้วนะฮะ เครื่องสังเวยเครื่องบวงสรวงนะฮะเหล่าทวยเทพเทวดาพอเสร็จแล้วลาเสร็จแล้วก็ทุกคนก็ถือว่าต้องการเอาไปกินเป็นของมงคลนะฮะนี่ครับทุกคนก็มีความเชื่อกันว่าถ้าอยากจะให้คนสนับสนุนเกื้อหนุนจุนเจือก็จะเอาเม็ดขนุน หรืออยากจะมีเงินมีทอง ก็ต้องเอาทองหยิบฝอยทองหรือทำอะไรที่จะกล้วยง่ายก็เอากล้วยนะฮะหรือท่านที่อยากทำอะไรแล้วหมูหมูก็หยิบหัวหมูนะฮะนี่ครับต้องใช้คำว่ามวลมหาประชาชนนะฮะครับก็ แล้วก็จะมีการโยนแบ่งกันเลยนะฮะครับนี่ครับก็ครูบาเรชาติก็จะมีโยนแบงค์นะฮะโยนแบงค์เพื่อว่า ไม่ได้แสดงความร่ำรวยนะโยนให้ทุกคนเนี่ยแล้วแต่โชคใครโชคมันนะฮะทุกคนก็ไปวัดดวงนะฮะเลขท้ายของแบงค์นะฮะครับก็จะถูกหวยทุกคนก็จะร่ำรวยนะฮะนี่คือเป็นคติเป็นความเชื่อของศิษยานุศิษย์ของครูบาอริยชาตินะฮะครับเรียนเชิญทุกท่านเลยนะวัดแสงแก้วโพธิญาณอยู่ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะฮะท่านที่จะไปร่วมบุญร่วมใจร่วมแรงร่วมศรัทธาครับเบอร์โทรศัพท์หน้าจอนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้า เราจะพาทุกท่านไปพบกับตลกนะฮะครับที่มีชื่อเสียงพูดถึงเรื่องราวของครูบาอริยชาติว่าท่านมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์แบบไหนครับช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่งครับ